สวัสดีครับเอ่อเคยสังเกตไหมครับว่าปฏิกิริยาเคมีบางอย่างเนี่ยพอเกิดไปสักพักมันเหมือนจะหยุดไปเฉยๆเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หยุดนิ่งใช่ไหมครับ มันแค่เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเอ่อสมดุลเคมี
ใช่ค่ะ คือมันเป็นจุดที่ทั้งสารตั้งต้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าอัตรามันเท่ากันพอดีเป๊ะ ความเข้มข้นก็เลยดูนิ่ง ๆ ไป
ครับผม และทีนี้คำถามคือเอ่อณจุดสมดุลเนี่ยปฏิกิริยามันเทไปทางผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเอ๊ะ สารตั้งต้นยังเหลือเยอะอยู่
นั่นแหละค่ะ ตัวที่จะมาวัดตรงนี้ก็คือค่าค่าคงที่สมดุล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เค ซี นะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อลงรายละเอียดกันหน่อยว่า จะหาค่า เค ซี นี้ยังไง ถ้าเรารู้ความเข้มข้นตอนเริ่มต้นกับเอ่อรู้ข้อมูลบางอย่างตอนที่มันสมดุลแล้ว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อิงมาจากเอกสารประกอบการเรียนวิชาเคมีเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนเรากำลังจะให้คะแนนปฏิกิริยาว่ามันเดินหน้าไปได้ดีแค่ไหนณสภาวะนั้นๆ อย่างนั้นใช่ไหมครับ แล้วเออเราจะเริ่มคำนวณยังไงดีครับ มีหลักการยังไงบ้าง
ง่ายค่ะ แบ่งเป็น สาม ขั้นตอน คือเริ่มต้น อันนี้คือความเข้มข้นตอนแรกสุดเลย ต่อมาคือเปลี่ยนแปลงก็คือมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงไปเท่าไหร่ แล้วก็สุดท้ายสมดุลก็คือความเข้มข้นสุดท้ายตอนที่มันเข้าสมดุลแล้ว ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือไอ้ขั้นเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันตามสัดส่วนของเลขข้างหน้าสารในสมการเคมีที่เราดุลแล้ว หรือสปสนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนสูตรอาหารเลย ถ้าใช้อย่างหนึ่งเท่านี้ อีกอย่างก็ต้องปรับตามสัดส่วนในสูตรเป๊ะๆ งั้นลองดูตัวอย่างแรกกันเลยดีไหมครับ การสลายตัวของ พี ซี แอล ไฟว์ ได้ พี ซี แอล สาม กับ ซี แอล สอง
ได้เลยค่ะ สมการคือ พี ซี แอล ไฟว์ gas กลายเป็น พี ซี แอล สาม gas บวกกับ ซี แอล สอง gas นะคะ
ครับ เริ่มต้นเนี่ยมี พี ซี แอล ไฟว์ เข้มข้น สามจุดศูนย์ โมลาร์ M และพอถึงสมดุลเขาบอกว่ามี ซี แอล สอง เกิดขึ้น ศูนย์จุดสองห้า M
โอเคค่ะ งั้นเรามาตั้งตารางกัน เริ่มต้นนะคะ พี ซี แอล ห้า เท่ากับ สามจุดศูนย์ M ส่วน พี ซี แอล สาม กับ ซี แอล สอง ยังไม่มี ก็เป็น ศูนย์ สมดุลที่เรารู้เรารู้ว่า ซี แอล สอง สุดท้ายเนี่ย คือ ศูนย์จุดสองห้า M ทีนี้เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็แปลว่า ซี แอล สอง ต้องเพิ่มขึ้นมา plus ศูนย์จุดสองห้า M ถูกไหมคะ แล้วเราก็ดูสมการ พี ซี แอล ห้า ได้ พี ซี แอล สาม บวก ซี แอล สอง สัมประสิทธิ์มันเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หมดเลย หมายความว่าถ้า ซี แอล สอง เพิ่ม ศูนย์จุดสองห้า M ตัว พี ซี แอล สาม ก็ต้องเพิ่ม plus ศูนย์จุดสองห้า M ด้วยเหมือนกัน ส่วน พี ซี แอล ห้า ที่เป็นสารตั้งต้น มันก็ต้องลดลงไปตามสัดส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก็คือลดลงลบ ศูนย์จุดสองห้า M
อ๋อ ครับ แล้วเราก็เอาค่าเริ่มต้นมาบวกลบกับการเปลี่ยนแปลง ก็จะได้ พี ซี แอล ห้า ที่สมดุลเท่ากับ สามจุดศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสองห้า เหลือ สองจุดเจ็ดห้า M พี ซี แอล สาม ก็เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์จุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดสองห้า M แล้ว ซี แอล สอง ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า M ที่เขากำหนดมา
ถูกต้องค่ะ พอเราได้ความเข้มข้นของทุกตัวณภาวะสมดุลแล้ว ก็เอาไปเข้าสูตร เค ซี ได้เลย
ซึ่งสูตร เค ซี ก็คือผลิตภัณฑ์ยกกำลังสปส หารด้วยสารตั้งต้นยกกำลังสปส ในที่นี้ก็เป็น เค ซี เท่ากับ พี ซี แอล สาม คูณ ซี แอล สอง แล้วก็หารด้วย พี ซี แอล ห้า
ใช่ค่ะ แทนค่าที่เราหามาได้ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า หารด้วย สองจุดเจ็ดห้า
กดเครื่องคิดเลขแป๊บ ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ครับ
ค่า เค ซี ที่ออกมาน้อยๆ แบบนี้มันบอกอะไรเราคะ
อืม ศูนย์จุดศูนย์สองสาม นี่มันน้อยกว่า หนึ่ง เยอะเลยนะครับ แสดงว่า
แสดงว่าณภาวะสมดุล ปฏิกิริยา มันยังเอ่อเอ็นเอียงไปทางสารตั้งต้นมากกว่าค่ะ คือมี พี ซี แอล ห้า เหลืออยู่เยอะมากเทียบกับ พี ซี แอล สาม กับ ซี แอล สอง ที่เกิดขึ้น
อ๋อ คือปฏิกิริยามันสลายตัวไปข้างหน้าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ภายใต้สภาวะนี้นะคะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่สัดส่วนสปสมันไม่เท่ากันบ้าง ปฏิกิริยา สอง เอ็น โอ บวก โอ สอง ได้เป็น สอง เอ็น โอ สอง
ค่ะ สอง เอ็น โอ แก๊ส บวก โอ สอง แก๊ส ได้ สอง เอ็น โอ สอง แก๊ส
เริ่มต้นมี เอ็น โอ หนึ่งจุดห้า M แล้วก็ โอ สอง สองจุดศูนย์ M ส่วน เอ็น โอ สอง ยังไม่มี พอถึงสมดุลพบว่ามีความเข้มข้นของ เอ็น โอ สอง เป็น ศูนย์จุดสองห้า M
โอเคค่ะ ใช้หลักการเดิมเลยตั้งตาราง เริ่มต้น เอ็น โอ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โอ ทู เท่ากับ สองจุดศูนย์ เอ็น โอ ทู เท่ากับ ศูนย์ สมดุลที่รู้เรารู้ เอ็น โอ ทู เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า M เปลี่ยนแปลง แสดงว่า เอ็น โอ ทู มันเพิ่มขึ้น plus ศูนย์จุดสองห้า M คราวนี้มาดูสปสกันค่ะ เป็น สอง ต่อ หนึ่ง ต่อ สอง ใช่ไหมคะ ถ้า เอ็น โอ ทู ซึ่งสปสเป็น สอง เนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้า M ตัว เอ็น โอ ซึ่งสปสเป็น สอง เหมือนกัน ก็ต้องลดลงลบ ศูนย์จุดสองห้า M ส่วน โอ ทู ที่สปสเป็น หนึ่ง ต้องลดลงเท่าไหร่คะ
อ๋อ ก็ต้องลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของ เอ็น โอ ทู หรือ เอ็น โอ ใช่ไหมครับ ก็คือลดลงลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M
ถูกต้องเลยค่ะ เทียบตามสัดส่วนสปสเป๊ะๆ
งั้นความเข้มข้นที่สมดุลก็จะเป็น เอ็น โอ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า M โอ ทู เท่ากับ สองจุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า M แล้วก็ เอ็น โอ ทู เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า M ที่โจทย์บอก
ใช่แล้วค่ะ คำนวณ เค ซี ก็จะเป็น เอ็น โอ ทู ยกกำลังสอง หารด้วย เอ็น โอ ยกกำลังสองคูณ โอ ทู
แทนค่าได้ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลังสอง หารด้วย หนึ่งจุดสองห้า ยกกำลังสอง คูณ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า
กดดูแล้วจะได้ประมาณ ศูนย์จุ จุดศูนย์สองหนึ่งสาม ค่ะ
ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ แสดงว่าปฏิกิริยานี้ก็ยัง เอ่อ เอนไปทางสารตั้งต้นอยู่ดีที่สมดุล
ใช่ค่ะ เกิด เอ็น โอ ทู ได้ไม่มากนัก
ครับ แล้วมีอีกแบบไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้ความเข้มข้นสมดุลของสารตั้งต้นแทนล่ะครับ อย่างเช่น พี ซี แอล สาม บวก ซี แอล สอง ได้เป็น พี ซี แอล ห้า
ค่ะ พี ซี แอล สาม แก๊สบวก ซี แอล สอง แก๊สได้ พี ซี แอล ห้า แก๊ส
เริ่มต้นมี พี ซี แอล สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า M ซี แอล สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า M ส่วน พี ซี แอล ห้า ยังไม่มี แล้วพอถึงสมดุลเขาบอกว่าเหลือ พี ซี แอล สาม อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M
อ่า แบบนี้ก็ทำได้ค่ะ เราก็ดูว่า พี ซี แอล สาม มันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ เริ่มต้น ศูนย์จุดสองห้า M พอสมดุลเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M แสดงว่ามันลดลงไป ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M งั้นช่องเปลี่ยนแปลงของ พี ซี แอล สาม ก็คือลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M สมการนี้สปสเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ถ้า พี ซี แอล สาม ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M ตัว ซี แอล สอง ก็ต้อง
ก็ต้องลดลงลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M เหมือนกัน
แล้ว พี ซี แอล ห้า ที่เป็นผลิตภัณฑ์ล่ะคะ
ก็ต้องเพิ่มขึ้น plus ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M ครับ
เก่งมากค่ะ งั้นที่สมดุลก็จะได้ พี ซี แอล สาม เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M อันนี้เรารู้อยู่แล้ว ซี แอล สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า M และ พี ซี แอล ห้า เท่ากับ ศูนย์ plus ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า M
โอเคครับ คำนวณ เค ซี เท่ากับ พี ซี แอล ห้า หารด้วย พี ซี แอล สาม คูณ ซี แอล สอง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า คูณ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า
ค่ะ อันนี้คิดเลขง่ายหน่อย ตัด ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ได้เลย เหลือ หนึ่ง ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า
ได้ สองจุดหกเจ็ด ครับ อ่า คราวนี้ค่า เค ซี มากกว่า หนึ่ง แล้ว
ใช่ค่ะ ค่า เค ซี ที่มากกว่า หนึ่ง อย่าง สองจุดหกเจ็ด เนี่ย มันก็บอกเราว่า ณ ภาวะสมดุล ปฏิกิริยาเอนเอียงไปทางผลิตภัณฑ์มากกว่าสารตั้งต้น คือเกิด พี ซี แอล ห้า ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับ พี ซี แอล สาม กับ ซี แอล สอง ที่เหลืออยู่ จะเห็นว่าการคำนวณ เค ซี โดยใช้ตาราง สาม ขั้นตอนนี้ กับการเทียบสัดส่วนตามเลขสปสเนี่ย ช่วยให้เราหาค่านี้ได้จริง ๆ แล้วค่า เค ซี นี่แหละค่ะ ที่บอกภาพรวมว่าปฏิกิริยาณสมดุลมันมีหน้าตาเป็นยังไง
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือ การตามดูการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น โดยใช้ข้อมูลที่เรามีอย่างน้อยหนึ่งตัวที่สมดุล บวกกับสัดส่วนจากสมการเคมีที่ดุลแล้ว เพื่อจะหาความเข้มข้นของสารทุกตัว ณจุดสมดุลให้ได้ก่อน แล้วค่อยเอาไปคำนวณ เค ซี
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งค่า เค ซี ก็จะบอกเราว่าปฏิกิริยามันไปข้างหน้าได้มากน้อยแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ แล้วการที่เราเข้าใจและคำนวณ เค ซี ได้เนี่ย มันก็มีประโยชน์มากนะคะ อย่างในอุตสาหกรรม เราก็ใช้ทำนายผลผลิต หรือปรับสภาวะเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ
น่าสนใจมากครับ แล้วทีนี้เออชวนคิดต่อยอดนิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนปัจจัยภายนอกล่ะครับ อย่างเช่น อุณหภูมิ หรือความดันของระบบในตัวอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไป ตำแหน่งของสมดุล หรือแม้แต่ค่า เค ซี ที่เราคำนวณได้เนี่ย มันจะอย่างเท่าเดิมไหม หรือว่าจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ ว่าปัจจัยพวกนี้จะส่งผลยังไงต่อสมดุลและค่า เค ซี
ครับ ก็ลองเก็บคำถามนี้ไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ